สุขายะข้าแก่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขน้อมถวายมัตตกััตตาหารกาชางบรรวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับมัตตกัดัตตาหาร ของข้าพเจ้าเพื่อประโยชน์และขวามสุขแต่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยและยาของข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยมีคุณเมทนวงพินิตเป็นต้นที่ละโลกนี้ไปแล้วนั้นสิ้นการนานเทาน បងប្អូនណាមុតនីແມ່អបបងណាមុតនីແມ່អបបងជាអាស្រ័យប្រាមុតនីចង្ហាន់ទៅបាទអធិទោថ្វាយលោកអនុលោកហើយកូនគ ুই ណុត្រស្គាល់លោកណាមបិជានៅអាសង្គរណាមោរតនតាវកោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្ស न मो त भगवतो अरतो समातम्बुतसा न मो तदा भगवतो

ແລະສະຫນາຄົນເຈົ້າກໍຕຽມເຖົາສ້ອຍເຖົາເອົາຈາກຍົກປີນັ້ນຈະນໍາເຖີຄິດທີ່ໄປຮຽວເອີພິນໍາບານເຮົາກໍສາກໍບຽວປະຈິກຈາກນັ້ນເລີຍຈັດການຫຍັງອອກຂາຍໃສ່ໄວ້

Thì kia ừ, mình thao, à, thao à, cái mình các cái ừ. à ăn đi. Mình buộc kia kia thao nè. Này, quen ăn thạc bọn này, con thật. Ngon lắm, kia bạn kiệt bọn này rồi hả? Ờ, bạn, Ừ, không phải, rút... ừ, không phải, Bạn có Thôi, cho một luôn, mẹ này. บานคือวิลียะบริกเราบาทโคนเจา้สยาสากเรญาตของแม่คนผมนิสที่เกิดบาทรมรรยเทเรียีเโลกนี้เจ้าสมื่มอใหมบฟังโนองในจะเอาคราใส่ใจปรนอนตั้งจจดี่นึกด,ดื่นอธิสสานนเออจะดำดวงวิญญาณของแม่คนบาทอาคนเป็นกิบาตมมรับมดดวภโมิห้าร์ก็มอยแม่อดแม่เคียร์งแม่บาน,น,นก็อกรจยันต้นอนตองสงบสวดสิาวานะเมตตังสเมตาปัททาวิจิตรกิตา ปริตังพนันตุกสักกิกามจะรู้ไปทิทตาตร์ตลหิมานทีเปิดรัจะเมแตวนักรเกวัตุมิเคหุมาจยันตุเทวาชลคลาวิสเมยขันทันาคาติตัตตสัตติกยมมณีวรวัจนังสาวุเมสนันตุธรรมะสวนกาโลอยํามันตาธรรมะสวนกาโลอยญามันตาธรรมะสวนักาโลอาญามันตาสาตุกัสสสมรตเนีย คุณเอ็นพรมเตียวดาุกเตวดาการเตียวดาเนียมกองยีเป็นธรเกิดเตียนหลับสับีพยานคือไปเรียบลึกเลาดังบ้านในเจอช่วงวิญญาณองแม่ทนวงชนิดเอ่ออ้ยแม่บ้านมโหกษารับตัวเลียวใบตึงบอมหานพรมเมียกัดปัจจัยกัดเพียนลมในแสดงละงอเกิดรุกยามนำสมนำวันเหายาปราบีเกิดกระกรุกอแม่มโหกษารับตัวเลียด้วยแม่ด้ย่า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัตสมิงบันนะเปแม่ทนงินิดมรณโลเกสับพุตนานาสังสะนิยาเทมะคุตติยัมปีทิมัตสมิงบันนะเปมานดามรณโลเกสับพุตนานา สังขัะสะสนิยาเทมาตติยังพีอิมัตสิงนนปัะเตอิดามมนดาจาติโกจาติกามมระนะกโลกสัพปะตุนานาสังขัะสะ,สสะสนิยาเทมา ทำเมียญาติหนำของคุณสุจิตาโอนของญาติโยมอ่าประสบจัยทรวงวินญาณของแม่ตนหนึ่งดิบเด้อตอนคือเราก็คนเจ้าปองคุณอ่าบ้านจันวงมหารบายเต็มพร้อมถึงอันปัจจัยลงได้แสดงให้เอามาคนอย่างเออคือหมอทั้งเออทั้งเอาเด้อเอาอินทร์ปองนางหลาคือเหี้ยนนั้นบ่สิ้นตะนานในเอ่อมโหมมภาษาปองคุณของเจ้าของแม่ของเฮาของปองครูตุตาสัมมาเเม่ชูมมูล អើបាទក៏កតផាននៅស្ថាន22ស្រួលផងដល់សົບស្រុកណាស្រួលក្បានតកតទៅមែនលើអើបណ្ណេះហើយកបដែងស្រុកគលានៅពេលខ្លោគលាដល់របែកទៅគលាចុះពេលច្លុះគលាអុចអើមែកតសយសុកខ្លោណាសុកកតវណ្ណเด้อແມ່អើតហួយកប្រែក្រោយម្ដងអោយពរម៉ងបងប្អូនបងប្អូនចៅទីបាន फुटबल បងប្អូនគរនេះដល់តារៀលកុំគិតទៀតបានងែគិតហើយបានចាំលូយសា អាយទេណាមមានច្រ Trauma ពីមកលងក្នុងលឿយកុំអោយប្រតិភ្នឹកនឹងចំកាត់តែមករួមយាទីមកទៀតទៀតឲ្យកូនតែសាច់គេឲ្យសុខស្អ្វីគេចម្រើនប្រាថ្នាមកណាឲ្យកូនចៅបាននូវច្រិតប្រាថ្នាដែរແມ່เด้อថាជី รูปตะเวรเลยก็ก็เอาไปทานเพื่อออกทหารว่าเอ่อกระหม่อมดังหนียามเมื่อยังต่างเตอะยถาวริภาปุราบริปริเมนติสัง <imitation> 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 ยถามริโธทีระโสยถาอธาสิเมอากาศิเมยติมิตตาสคาจเมเปตนังภักขินังทัจฉาผู้เพคะตะมนุสสรังนหิรุนังวาโซโพวายาวัญญาปะระเทวนะนาตาโตตารมะขายาเอวังสัตติญาติยะวะยังสะโพตะสนานานสังฆัมมีตะปะติตถาธิการะตะมิตายะสถานะสุปะถากะติสอยาธิคมโจยานะหะติโตเปตา

bát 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 chào mời Tôi biết là bà mình có tấm ngập thì nào Thì Tấm ngập mình có tấm ngập trời rồi Tấm liền Giang cơ chỉ vẹt sau cửa sổ mình có cu kế Đó mình chứ mất chứ mất chứ có mất rảnh Ờ Mà có hệt, rất lai hệt Bà mình hào tao tay máy luôn

แท้แทงแทอืมยดขนาดยิ่นใหา่ยังขนาดที่ยังมีการดูอนการมาตั้งแต่แร